ไหมฮะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเล่นเพลงปุ๊บโอ้โหมันเลยตอนนี้ ฉะนั้นเนี่ยเพลงมามามาฟังดนตรีเป็นเพลงแรกที่เราจะฝึก ไม่ฮะ ลองดูดูเพลงมามามาฟังดนตรีเนี่ยเดี๋ยวน้องดนตรีช่วยช่วยช่วย ช่วยประจำที่หน่อย โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมีไมค์ลอยใช่ไหมฮะ ไมค์ลอยแล้วเดี๋ยวผมจะ take turn ให้ทุกคนมีโอกาสขึ้นมาร้องเพลงนะฮะ จะได้มีโอกาสได้แสดงออกบ้างนะครับ ถือไมค์แล้วก็ขึ้นมา วันนี้เราจะเอาเอาคนที่ไม่ได้ร้องเพลงนะฮะ เล่นกีตาร์
ฮัลโหลสองสามสี่
คร่าวๆตามไปด้วยก็ดีเหมือนกัน
ฮัลโหลสองสามสี่ ฮัลโหลสองสามสี่
ดีไหม อ่า ให้ออกมายืนดีกว่าเนาะ เพราะผมเรียกใครปุ๊บคนนั้นเนี่ยถือกีตาร์แล้วก็เดินออกมาข้างหน้าเลยนะครับ except me <laughs> เอาตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องขึ้นไปถึงบนเวที ทุกคนจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไกล โอเคนะ แล้วก็มีอันนึงที่ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการฟังเพลงแล้วร้องเพลงนะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย ดนตรีเนี่ยมันจะมีช่องของมัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฟังดน เรื่องของกลองเนี่ย กลองเนี่ยจะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวคิดจังหวะ ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเริ่มร้องแล้ว มามามาเชิญมาเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง ให้เราลองสังเกตฟังกลองดีๆ เพราะว่ากลองเนี่ยเขาจะมีช่วงส่ง นะฮะ ช่วงส่ง หมายว่า พอตีปุ๊บแล้วก็มามา ท่อนแรกเดี๋ยวผมจะช่วยร้องก่อน แล้วก็เราจะเล่นอย่างนี้เลยนะครับ เราจะเรียงตัวเป็นบุคคล ก็คือว่าจะเริ่มจาก แถวนี้ก่อน โอเคนะหนึ่งสองสาม number one number two number three โอเคนะ แล้วก็ number four number five number six โอเค number seven number eight number nine โอเคนะ จะจะเล่นประมาณสามรอบถึงห้ารอบ โอเคนะ โอเค อ่ะเริ่ม ลองดูลองดูก่อน อ่ะขอพี่ขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยร้อง ไม่เป็นไร เราเอาเอาร้องไว้ก่อน เราร้องไว้ก่อนแล้วก็ อ่ะเราเล่นก่อนเดี๋ยวเราอ่ะเริ่มเลย มามามาเชิญมา มาเถิดเอามา มาร้องเพลงกัน ลืม
ลืมความทุกข์โดยฟังสนุกสุขสันต์กันให้เต็มสวง
ดีมาก
ดนตรีดีแสนดีไม่เคยจะมีความคดความลวง ฟังดนตรีชื่นสวงไม่หลอกไม่ลวงให้ใครช้ำใจ
ความเป็นคน
คน
มันสับมันสนจนแสนละอา
บางคนล้นเงินตรา นาพาพ้นโพ
บางคนจนสิ้นดี
ทางนี้ทางนี้ คนละครึ่งเพลงไม่เป็นไร ได้แค่ไหนแค่นั้น
ไป
อยู่ดูไปวุ่นวายจะผ่อนจะคลายหัวใจด้วยเพลง ปาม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  ปามปามปาม ปาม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  ไป ขึ้นเลยนะ มามามาเชิญมามาเถิดเรามามาร้องเพลงกัน ลืมความทุกข์โดยพลันสนุกสุขสันต์กันให้เต็มสวง ดนตรีดีแสนดีไม่เคยจะมีความคดความลวง ฟังดนตรีชื่นสวงไม่หลอกไม่ลวงให้ใครช้ำใจ ดูดูความเป็นคนมันสับไม่สนจนแสนละอา บางคนล้นเงินตรามีสุขหนักหนาพาพ้นโพยภัย ขึ้นบางคนจนสิ้นดีคนเลวคนดีมีคลากันไป ดูดูไปวุ่นวายจะผ่อนจะคลายหัวใจด้วยเพลงนี้มากมากเลยนะ เอาฟังหน่อยเอาหน่อย ปามปามปาม ปาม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 เดี๋ยวระวังนะ ปามปามปาม อ่า โอ้ยลองดูลองดูป้าทำได้ มามามาเชิญมาใกล้ไมค์หน่อยเถอะ เรามามาร้องเพลงกัน ลืมความทุกข์โดยพลันสนุกสนานกันให้เต็มตัว ดนตรีดีแสนดีไม่เคยจะมีความคดความลวง ฟังดนตรีชื่นสัวไม่หลอกไม่ลวงให้ดีมาก ขอ ไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆ บางคนล้นเงินตรามีสุขหนักหนา
พาพ้นโพยภัย บางคนจนสิ้นดีคนเลวคนดี
ดี คนเร็วพี่ร้องท่อนสองด้วยเลยนะ
ไป
ไป
ดูดูไปวุ่นวาย
ขอขอพี่หมูพี่ พี่หมี
ผ่อนคลายหัวใจด้วย
มีเนื้อเพลงหรือยัง ตามตามเดี๋ยวขอยืมหน่อยนะ ตามตามตามอีกแก้วหนึ่ง มามามา
มามามาเชิญมา มาเถอะเรามามาร้องเพลงกัน มีความทุกข์โดยพลันสนุกสุขสันต์กันให้เต็มส่วน ดีดีแสนดีไม่เคยจะมีความคดความลวง ฟังดนตรีชื่นสวงไม่หลอกไม่ลวงให้ใครช้ำใจ
ตัวอ่ะขอบคุณมากครับ แจ๋วนี่ศิลปินอนาคตอ่ะพี่ ฟังพร้อมๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟังดนตรีเดี๋ยวเราจะต้อง จับดนตรีให้ทัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็จะต่อมาเรื่อยๆนะฮะพอพี่ฟังดูเนี่ยพี่จะรู้ว่าดนตรีมันจะมีช่องช่องออกมา ตาดาตาดาตา ตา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 อ่ะมามาอีกทีหนึ่ง
มามามาเชิญมาเราเถิดเรามาลองร้องเพลงกัน
ดีไหม ดีนะ
ลืมความทุกข์เลยกันสนุกสุขสันต์กันให้เต็มสวง
ดีมาก
ดนตรีดีแสนดีไม่เคยจะมีความคดความลวง ฟังดนตรีชื่นสวงไม่หลอกไม่ลวง
เนี่ย ไม่รู้จะหยุด the second half ดูความเป็นคนมันสับสนจนแสนละอา บางคนล้นเงินตามีสุขหนักหนาพาพ้นโพยภัย บางคนจนสิ้นดีจนเหนื่อย ดีมีขากันไอ ดูดูไปวุ่นวายกับตอนอ่ะทุกคนพร้อมกันปาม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  ปาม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  ปามปามปาม ปามปามจบเลย ปามปามปาม แจ๋วมากโอเค ดีมากเลยอ่าขอบคุณนักดนตรีทุกคนเลยนะครับ จริงๆแล้วพวกเราทำได้ดีหมดเลยถ้าผมจะให้เนี่ยได้ A เนี่ยส่วนใหญ่จะแถบนี้อ่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าซ้อมบ่อยๆซ้อมบ่อยๆแล้วเราก็จะได้ร้องคล่อง พยายามร้องให้เสียงดังๆ